สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดอ่อมปลาไหล หลังจากมื้อเช้าไปยามมา นี่กำลังสับเป็นตอนอยู่ อุ่นข้าวอยู่ เดี๋ยวนี้หมาจะกินนะ หมาก็อยากกิน
เก็บผักก่อน
เดี๋ยวพ่อไปเก็บผักมา เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกตอนหนึ่งนะครับ นี่อ่อมปลาไหล นี่ครับ พ่อมาแล้ว ไปเก็บผัก ผักหยังเกาะ
ผักอีเลิศ
อีเลิศกับผักบุ้ง
ผักบุ้งนี่อยู่นี่
เออ บ่แม่นผักบุ้ง ผักหยังเกาะ นี่ครับ ผักข่า ผักเน่า ครับ นี่ อันนี้ผักอิหยังเกาะ ดอกเหลืองๆ นะ ครับ ก็ผักคาด นี่ ใส่อ่อมปลาไหลนี่ครับ นี่สุดยอดแบบนี้เลย
รสใส่หลายแซ่บหลาย
รสใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย นี่ ใส่หยังแน่
นี่ก็ใส่ผงชูรส
ใส่ผงชูรส ถ้าบ่มีปลาไหลก็บ่ต้องใส่
ปลาแดก
อันต่อไปปลาแดก หรือว่าปลาร้านั่นนะครับ นี่
เก็บใบมะกรูดมา
ลืมวัตถุดิบ ใบมะกรูด
ไปเอา
เดี๋ยวพาไปเอาเด้อครับ พาไปเอาใบมะกรูด เนี่ยครับ เดี๋ยวสิพาไปเอาใบมะกรูดนะครับ รอดูเลย เนี่ยบ้าน นี่ข้างบ้านมีทุกอย่าง นี่มองแปลงยาง หลังสวนส้มนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ต้นมะกรูด นี่ต้นมะยอนะครับ นี่ ใบมะกรูด ครับ เดี๋ยวเก็บเสร็จเดี๋ยวเอาไปเบิ่งตอนทำเลยครับ เก็บเสร็จแล้วครับ นี่ เอาบ่หลาย เอามันใส่หม้อน้อย ต่อเลย นี่ครับ หมา หมาน่ารักน่ารักเลย เฮ้ย
ลงหม้อ
ลงหม้อเลยบ่ ล้างบ่ ล้างก่อนนะครับ นี่ ใส่ลงไป ใส่น้ำบ่เนี่ย กำลังทำเด้อครับ อันนี้เป็นผักที่เราสิใส่ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะครับ
ขั่วก่อน
ขั่วก่อน พ่อเพิ่นว่าขั่วก่อนแล้วเจ้าเอาผักหรือน้ำใส่ก่อน ขั่วก่อนเจ้าเอาน้ำใส่ แล้วเจ้าเอาผักใส่ตามมันบ่ ครับ นี่ หอม หอมคัก หลังบ้าน หลังบ้าน นี่เป็นครัว ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ ลองเบิ่งไป หอมครับ เฮ็ดเตาแก๊สบ่แซ่บ เพราะเตาอิหยังก็ เตาถ่าน เตาถ่านมันสิมีกลิ่นหอมกว่าครับ
ใส่แห้งแล้วบัดนี้
ฮ้อน นี่ เตรียมน้ำไว้แล้ว ครับ ลูกสมุนก็เต็มเลย นี่ พ่อกำลังเฮ็ด
อย่าบังไฟตัวนั้น
ฮะ
หัวมันแห้งก่อน อย่าบังตัวเนาะ จัง เออ
คั่วให้มันหอมก่อน ค่อยเอาน้ำใส่ นี่ มา นี่ เบิ่งลูกสมุนทั้งหลาย นี่ตัวนี้หัวหน้าแก๊ง นี่ หัวหน้าแก๊งเด้นี่
มื้ออื่นพาไปใส่ใหม่
มื้ออื่นยามมื้อแลงสิพาไปใส่ใหม่ครับ หาเบิ่งได้เลย มื้อใดก็ได้ไปโรงเรียนก็ให้แม่ถ่ายให้ครับ แต่บางเทื่อก็ได้ถ่ายแต่วันเสาร์อาทิตย์
บังตัว เออ
ยืนถ่ายฝั่งนี้บ่ โอ้ ย่างบักหอมเลย นี่ สดจวบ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 นี่แซ่บครับ แต่ถ่ายอยู่นี่ก็เป็นตาแซ่บอยู่
น้ำใส่บัดนี้
นี่น้ำใส่แล้ว ใส่ลงไป
พอดี
นี่
ปิดฝาไปก่อน ถ้าใส่ผัก
ปิดฝาไว้ก่อน ถ้าใส่ผัก เดี๋ยวค่ะ เอาผักใส่ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกตอนหนึ่งเด้อครับ ระหว่างรอกันนั่งเล่นกับหมา นี่ ขี้ดื้อเลยซุมนี่ เบิ่ง มาแล้ว เห็นว่าแต่เห็นนั่ง ฮะ พ่อเราไปเก็บบักพริกอยู่ครับ หมาพรานครับซุมนี้ หกตัว บักนี่กินเก่งกว่าหมู่นี่ บักอ้นนี่ครับ นั่นนั่นนั่น สูอย่าไปเฮ็ดแมว แม่ แน่ อย่าเฮ็ดแมวติล่ะ โอ้ สูอย่าเฮ็ดแมว ขี้ดื้อครับ สมซื่อเลย สมซื่อซุมนี่ขี้ดื้อ กวนแต่แมว แมว เข้าไปบ้าน อย่ากวนแมวแม่ สูเฮ็ดแฮงเด้อ ระวังนี่ พ่อไปเก็บบักพริกมาแล้ว หม่องนั้นเป็นป่าส้ม หม่องนั้นนะครับ หม่องนั้นน่ะเป็นป่าส้มแล้ว หม่องนั้นปลูกบักพริกไว้พุ้นครับ ใส่หมากพริกลงไป เขาเรียกว่าลูกโดด กินแล้วจะโดดดองๆ เลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ย บักพร้าวนี่ก็ โอ้ ยำบักหอมนะครับ จักหน่อยเราเอาผักใส่แม่นบ่
ปลาไหลสุกก่อน
ถ้าปลาไหลสุกก่อนนะครับ จั่งสิเอาผักใส่ เดี๋ยวตอนที่เอาผักใส่เราถ่ายให้เบิ่งครับ เอาเกลือใส่จักหน่อย เพราะว่ามันจางแม่นบ่ นี่ โอ้ ผู้ไทย ผู้ไทยนี่ก็กลืนน้ำลายไหลอึกแล้ว หอม นี่ บรรยากาศยามค่ำยามแลงครับ ท้องฟ้าสิประมาณนี้ ถ้ามื้อแลงฝนบ่ตกก็สิได้ไปกรีดยางอยู่ครับ มึง มืดไปแล้วครับ หม่องนี้เป็นหม่องเผาถ่านเก่า เตาเผาถ่านไร้ควันครับ นี่ โรงเก็บถ่าน ถ่านได้จักสอบแล้วก็ 60 กว่าสอบแล้วครับ ก็รวมกับขายไปแม่นบ่
บ่ ขายต่างหาก
ขายอีกต่างหากครับ แต่อยู่นี่นะ 60 กว่าสอบครับ บ่รวมกับซุมขายไปแล้ว เฮ็ดคอกถ่านใหม่ เพราะว่ามันบ่มีหม่องเก็บ
ถ่าน โอ้ เอาผักใส่
ครับ มาครับ มาดูวิธีการเอาผักใส่ เอา ย่างไก่ผัก มือ ดูนะ พัวลงไป หอม แซ่บ ครับ เดี๋ยวตอนตักใส่ถ้วยเฮ็ดพาข้าว เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ สุกแล้วครับ นี่ ตักใส่ถ้วย แล้วเอากองข้าวออกไปทาข้างนอก มาเด้อกินข้าว มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร
กินข้าวนี่แหละ เอามุงลง แม่ออกมา กินข้าว
ยุง
ยุงหยัง ตักออกมาแล้ว
เอ้า เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย
อ่อมปลาไหล แซ่บแซ่บ นี่ หอมชื่นใจ เยอะ อ่อมปลาไหลครับ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ แซ่บ นี่ มาเด้อ กินข้าวอ่อมปลาไหล กินสู่เบิ่ง
เอ้า
ครับ เดี๋ยวสิกินสู่เบิ่ง นี่ ข้าว
อันหนึ่ง
ฮ้อน สอง ฮ้อน ฮ้อนอีหลี ข้าวนี่ฮ้อนอีหลี ฮ้อนยามบักแฮง
ตัวอะไร กระโดดสูงเหรอ กระโดดหอเหรอ
ครับ อีกูครับ แซ่บแฮง เดี๋ยว
ไม่โดดเหรอ ยัง มันทำอะไร
แล้วขอจบแค่เพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งติดตาม แค่นี้ครับ พากิน
โอ้ แซ่บ ไฟไหม้แมวเลยเว้ย
เนี่ย ใส่ซะนี่เลย จุดจวดเลยครับ ตักน้ำใส่ ใส่ปลาไหลตอน
เออ กินนมเป่าไฟยังไงเว้ย
นี่ ใส่ซะนี่เลย
กินข้าว
ครับ
บ๊ายบายจ้า หลับฝันดีนะคะ
เขาแล้วโทรไปไหม
หลับฝันดีนะคะ
ฮ้อนฮ้อน แซ่บบ่พ่อ
ครับ
แซ่บๆ ครับ มาเด้อ แซ่บๆ กินข้าวอ่อมปลาไหล
เดี๋ยว
ครับ ฝากกดติดตาม กดใจ เต้นไปหาทุกอย่างนะครับ ครับ จะจบยังแค่นี้แหละครับ